สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยสำหรับโปรแกรมต่อไปของไทยที่เป็นโปรแกรมสำคัญนะครับ โอเคต่อหลังจากนี้ก็จะมีซีลีกแต่ว่าโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี่คือเป็นโปรแกรมที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยตั้งตารอมากๆ แล้วก็ตอนนี้รายชื่อที่ทางวอลเลย์บอลเวิลด์เขาลงไว้เนี่ยออกเป็นที่เรียบร้อย แต่เป็นรายชื่อที่ยังไม่ได้มีการตัดตัวแต่อย่างใด ซึ่งน่าสนใจนะครับก็มีรายชื่อแคบหมูสุภาวดีพันวิไลแล้วก็เด็กสูงอีกหลายคน แล้วก็จะมีบุ๋มบิ๋มซึ่งแน่นอนพอถึงเวลานะตอนนั้นเนี่ยบุ๋มบิ๋มก็น่าจะหายดี น่าจะมีโอกาส <laughs> ย้ำนะครับว่าอาจจะได้ผนึกกำลังกันเพราะว่าตอนนี้แคบหมูถือว่าฟอร์มดีใน U19 เนี่ยคือช่วงแรกตีติดตีอะไรตลอดเอาตัวรอดไม่ได้ แต่สักพักหนึ่งสามารถปรับตัวกับทางฝั่งฝรั่งได้ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดมีหยอดมีตีฉีกอะไรต่างๆ นานานะครับ คือก็มีความเป็นไปได้ว่าช่วงแรกๆอาจจะตื่นเต้นแล้วก็ลนลานแน่นอนนะครับ แล้วก็มีความกดดันสูง แล้วอย่างซันวาก็เหมือนกันเหมือนจะตีไม่รอด หลังๆเนี่ยตีรอดเลย ไม่ว่าจะเป็นนัดเจอเยอรมันแล้วก็นัดเจอเบลเยียมสุดท้ายเราก็คว้าอันดับ 13 มาได้ ต้องดูนะครับว่าในกลุ่มเนี้ยกลุ่มเด็กสูงอะไรต่างๆ ที่เราอยากจะเห็นฟอร์มเนี่ยจะมีใคร ติดอยู่ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรายชื่อสุดท้าย อันนี้ก็คือยังนะครับ เพราะว่าจะมี 25 คน เรามาดูรายชื่อกันก่อนครับ สำหรับ 25 คนในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ส่งรายชื่อไปเบื้องต้น และจะมีการตัดในภายหลังนะครับ จะมีหมายเลข 1 กัญญารัตน์คำวงลิเบโรหมายเลข 2 ปียนุชแป้นน้อยลิเบโรหมายเลข 3 พรพันธ์เกิดปาดตัวเซตหมายเลข 4 ดลพรสินโพหัวเสา หมายเลข 5 ทัดดาวนึกแจ้ง MB หมายเลข 6 วริศราศรีทาเลิศหัวเสา หมายเลข 7 ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ B หลัง หมายเลข 8 วารุณีกาดำ MB หมายเลข 9 จิดาภานาหัวหนองลิเบโรหมายเลข 10 กาญจนาศรีใสแก้วหัวเสา หมายเลข 11 ศศิประพรจันทวิสูตรหัวเสา หมายเลข 12 หัตถยาบำรุงสุข MB หมายเลข 13 กนกพรแสงทองตัวเซต หมายเลข 14 กติกาแก้วพินหัวเสา หมายเลข 15 ณัฐนิชาใจแสนตัวเซต หมายเลข 16 พิมพิชยากกดำ B หลัง หมายเลข 17 นภัสสรพุ่มนิน B หลัง หมายเลข 18 อัชราพรคงยศหัวเสา หมายเลข 19 ชัชชุออนโมกศรีหัวเสา หมายเลข 20 ณัฐริกาวสาร MB หมายเลข 21 ธนชาสุขสด B หลัง หมายเลข 24 กัญญรัตน์ขุนเมือง MB หมายเลข 27 สุภาวดีพันวิไลหัวเสา หมายเลข 29 วิมลรัตน์ธนพันธ์ MB และคนสุดท้ายครับ หมายเลข 68 วิรัญยุพาอินจันทร์ B หลัง แน่นอนนะครับว่าเอาจริงก็คืออยู่ในรายชื่อที่เคยมีการเรียกไว้ 30 รายชื่อก่อนหน้านี้เพราะว่ารายชื่อนั้นก็เป็นรายชื่อที่จะใช้ในทุกๆทัวร์นาเมนต์เพียงแต่ว่าอาจจะตัดคนนั้นตัดคนนี้ออก ส่วนซีวีลีกก็ต้องดูว่าเป็นใครซีเกมเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นใครแต่ว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกน่าจะเป็นตอนนี้ ก็คือมี 25 คนเขาก็ใช้ 25 คนที่ดีที่สุดแหละแล้วก็จะมีการตัดไปซึ่งก็คงจะเหมือนเดิมเราคงจะเห็นคร่าวๆว่าน่าจะเป็นชุด VNL เป็นหลักแล้วก็ เสริมเพิ่มใครหรือเปล่า <laughs> นี้เราไม่ทราบหรือจะตัดใครออกไปเพราะว่า14รายชื่อเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็อาจจะมีสักประมาณ 8-9 คน 10 คนส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องมาวัดกันนะครับว่าจะเป็นใคร หากพูดถึงเอาที่ติดแน่ๆเลยนะครับหัวเสาเนี่ยก็มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเพียวอัชราพรคงยศส่วนศศิประพรดลพรหรือว่าวริศลาเนี่ยอาจจะต้องไปตัดกันเองว่าจะต้องเบียดหรือว่าอะไรยังไงนะครับซึ่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ เป็นโปรแกรมที่ใหญ่มากๆก็ต้องคัดกันสักนิดนึง ดังนั้น14คนที่เอาไปเนี่ยมันก็ต้องแบบเอาแบบเน้นๆนะครับก็อาจจะมีการเบียดกันแต่ที่รู้ๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าหัวเสาเนี่ยก็ต้องเป็นตัวหลักแหละมีบุมบิ๋มแล้วก็เพียวบีหลังก็คงจะเป็นทาง บีมพิมพิชยากกลำธนชาสุขสดก็น่าจะได้นะครับ ตัวเซตก็คงจะเป็นพรพันธ์แล้วก็ ทางนุกนิกณัฐนิชาซึ่งกนกพรก็มันก็คือยังจะเบียดยากอยู่คงเป็น2คนนี้ลิเบโร่เนี่ยมีปีนุชเป็นน้อยคนหนึ่งและส่วนที่ต้องเบียดกันคือกัญญารัตน์คำวงแล้วก็จิตาภานาหัวหนองซึ่งถ้าใน VNL เนี่ยจิตาภาทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ MB เนี่ยก็คงจะต้องเป็นแนนแล้วก็เตย ส่วน ที่จะน่าจะติดก็คงจะเป็น กัญญารัตน์ขุนเมืองแล้วก็ไก่วิมลรัตนพันธ์เพราะว่ามีแค่นั้นจริงๆ ถ้าเอาตามนี้นะครับ11รายชื่อเนี่ยชัดๆเลยดังนั้นหัวเสาอีก2คนเนี่ยคงต้องไปวัดกันแล้วก็ลิเบโร่อีกคนนึงก็ต้องเป็นน้องเอ๋ยกับแบมที่ต้องไปวัดกันซึ่งหัวเสา อีก2คนอีก2คนเนี่ยศศิประพรดูแล้วน่าจะมีภาษีวริศลากับยูฟ่าอาจจะต้องแย่งกันซึ่ง แหม่ก็พูดยากหรืออาจจะมีใครเบียดมาถ้าเกิดโค้ชออนอาจจะอยากเอาคนสูงไปช่วย <laughs> ก็ไม่แน่นะครับอาจจะพอมีศศิประพรอาจจะติดแล้วก็จะมีวริศลามียูฟ่าดลพรนะครับแล้วก็มีสุภาวดี ก็น่าสนใจซึ่ง ก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับรายชื่อเนี่ยเดี๋ยวต้องเหลือ14คน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ